สวัสดีค่ะ พบกับรายการ KM Insight รายการที่จะพาทุกคนไปล้วงลึกเรื่องราวเกี่ยวกับ KM ในรั้วศิริราชแบบ Insight รายการ KM Insight นะคะ พาทุกคนไปรู้จักกับทฤษฎี KM ทักษะต่างๆที่สำคัญ แล้วเราก็รู้ว่า KM สำคัญยังไงกันไปแล้ว ทีนี้เกิดคำถามแล้วใช่ไหมคะว่า แล้วเราจะทำ KM ให้ประสบความสำเร็จได้ยังไง Key Success ของมันคืออะไร วันนี้ KM Insight มีคำตอบค่ะ
ปัจจัยความสำเร็จของการจัดการความรู้ขององค์กรนะคะ แน่นอนที่สุดเลยค่ะ อันดับแรกนี่คือผู้บริหาร โดยเฉพาะระดับสูงขององค์กรเนี่ยต้องกำหนดเป้าหมายทิศทางแล้วก็สร้างให้ทุกคนเห็นความสำคัญ อันนี้ก็ต้องเป็นเป็นสิ่งที่ เอ่อเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้น เพราะการจัดการความรู้เนี่ยถึงแม้จะมีหลายระดับ แต่ถ้าหน่วยงานทำกันเอง ไม่มีระบบกลางสนับสนุน แล้วก็ไม่สามารถที่จะ สร้าง ให้เห็นเป้าหมายร่วมกัน เพราะต่างคนต่างทำ ก็จะทำให้ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่สามารถจะไป implement ต่อหรือขยายผลต่อ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายกตัวอย่างของศิริราชเองเนี่ย ถ้าเราไม่มีการที่จัดการเป็นระบบ บางหน่วยงานก็ทำได้ดีค่ะ อีกหน่วยงานก็มาทำอีก ทำซ้ำๆกันนะ เริ่มเรียนรู้กันใหม่ แต่ถ้าเราสามารถที่จะ ให้ความรู้ที่เกิดขึ้นอยู่ในในในหน่วยงานที่พิสูจน์ได้แล้วว่าดี เราไป implement ต่อเนี่ยค่ะ ก็จะเกิดขึ้นได้เร็ว แทนที่จะต่างคนต่างทำคนละปีคนละปี เพราะฉะนั้นเรามี สามร้อย หน่วยงานก็คือ สามร้อย ปีอย่างนี้เป็นต้น เพราะเรื่องของนโยบายทิศทางผู้บริหารสูงสุดจะมีความสำคัญ แล้วถ่ายทอดไปกับผู้บริหารทุกๆระดับเลยนะคะ ว่ามีกระบวนการที่จะต้องสร้างให้เกิดสนับสนุนให้เกิด แล้วก็รวมถึงการกำกับติดตามนะคะ ประเด็นที่สองที่ตามลงมาก็คือเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของ resource หรือทรัพยากร ไม่ว่าจะมีทีมกลางในการสนับสนุนให้เกิดการสร้างความรู้ ความเข้าใจในเรื่องการจัดการความรู้ เป็นผู้ที่จะช่วยทำให้การจัดการในระหว่างของหน่วยงานความรู้ที่เกี่ยวข้องกับหลายๆหน่วยงานที่เป็น facilitator อันนี้ก็จะมีความสำคัญนะคะนั่นคือทีมกลางในการสนับสนุน รวมถึงการที่มีการสนับสนุนเรื่องอื่น เช่น ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งวันนี้ต้องยอมรับว่ามีความสำคัญมาก ถ้าระบบนี้ไม่แข็งแรงพอเนี่ยเรามา เรียนรู้กันและจัดเก็บด้วยกระดาษอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ผล การการที่จะเผยแพร่ความรู้ก็ไม่ได้ หรือเทคนิคต่างๆของการใช้สื่อสารเดี๋ยวนี้ก็มีมากมาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าคนขององค์กรเราเนี่ย มีกระบวนการเรียนรู้อย่างไรที่เขารู้สึกว่าสนุกอยากรู้อยากเอาไปใช้นะคะมีตัวอย่างให้เห็นเพราะทีมกลางก็จะเป็นทีมที่อาจจะไปค้นหาถอดบทเรียนออกมาแล้วสร้างพลังการขับเคลื่อนตรงนี้ให้ชัดเจนมากขึ้นจัดเวทีต่างๆนะคะมันทีมกลางก็จะมีความสำคัญละ ทีนี้การจะทำเหล่านี้เนี่ยอีกอันนึงที่เป็นความสำคัญเลยคือการ ใช้สารสนเทศกลาง การจัดการความรู้ไม่ใช่จัดการความรู้อะไรก็ได้แต่ต้องเป็นความรู้ที่ผ่านการวิเคราะห์ มีการวิเคราะห์และเป็นความรู้ที่สำคัญตอบสนองและส่งผลกระทบทางบวก ให้กับองค์กร ให้กับความสำเร็จ ให้กับการที่จะสร้างความเชี่ยวชาญหรือสมรรถนะหลักขององค์กรแล้วตอบ เป้าหมายของพันธกิจและวิสัยทัศน์ค่ะทำให้องค์กรเก่งวันเก่งคืนเพราะฉะนั้นต้องมีการระบุความรู้ที่ได้มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศ เพราะถ้าขอดข้อมูลสารสนเทศมาจากคนละแหล่งแล้วไม่ถูกต้องก็แปลว่าเรากำลังดำเนินการอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องของข้อมูลสารสนเทศกลางก็มีความสำคัญ นอกจากนั้นแล้วข้อมูลสารสนเทศกลางหรือแหล่งจัดเก็บตรงนี้ก็มีความสำคัญไม่งั้นทุกคนต้องไปหาที่จัดเก็บเองหาที่เผยแพร่เองอาจจะทำให้เกิดความสิ้นเปลืองแล้วไม่เกิดผลกระทบทางบวกที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีของทีมทีมเอ่อมีกระบวนการกลางตรงนี้มาช่วยนะซึ่งปัจจุบันก็มีหลายช่องทางมากจะไปอยู่ในเว็บไซต์ใน Facebook นะคะเป็นคลิปเป็นนู่นนี่นั่นก็ต้องมีกระบวนการสนับสนุนตรงนี้ด้วยนะคะปัจจัยถัดไปที่จะเป็นความสำเร็จได้ดีเลยเนี่ยค่ะก็คือการที่องค์กรต้องสร้างบรรยากาศของความเป็นทีมนะคะเป็นเราแล้วก็ทุกคนมุ่งมั่นในการที่จะเกิดความสำเร็จกับองค์กรร่วมกันนะคะพร้อมที่จะช่วยกันในการที่จะทำให้เกิด วิธีปฏิบัติแนวความรู้ต่างๆที่เอาไปใช้ได้แล้วยกระดับองค์กรให้ดีวันดีคืนการทำงานก็ดีขึ้นคนก็เก่งขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสร้างบรรยากาศของความเป็นยิ่งให้ยิ่งได้นะคะการให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ทั้งที่เป็นความสำเร็จ นะเพื่อถอดบทเรียนออกมาเป็นกระบวนการให้ต่อเนื่องกันไปเรียนรู้จากคนอื่นแล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดเพื่อไปปรับแก้ให้ดีขึ้นนะคะทั้งที่จะป้องกันไม่เกิดซ้ำแล้วก็เป็นการบริหารความเสี่ยงเชิงรุกคือเกิดความสำเร็จที่ชัดเจนมากขึ้นตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ ความรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความรู้ที่ไปพร้อมใช้ได้จริงๆนะคะยิ่งใช้ก็ยิ่งดีขึ้นผลลัพธ์ก็ดีขึ้นตอบโจทย์ทุกอย่างนะความเชื่อมั่นของสังคมของลูกค้าก็ดีขึ้นด้วยอันนี้ก็องค์กรก็จะยั่งยืนและมีความสุขค่ะจากการที่เรามีการดำเนินการถ้าองค์กรมีการดำเนินการที่จะทำให้ บรรยากาศต่างๆในการทำงานแล้วก็มีความมุ่งมั่นของบุคลากรนะคะที่จะมีความส่วนร่วมกับองค์กรเพราะฉะนั้นความผูกพันขององค์กรก็จะตามมา ที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ก้าวข้ามจากความเป็นฉันและเธอ เพราะเราทำสิ่งเหล่านี้จนกลายเป็นวัฒนธรรมของคนในองค์กร ก็จะทำให้มีความต่อเนื่องในการดำเนินการ แล้วกลับเข้ามาก็คือองค์กรต้องสนับสนุนและเชิดชูให้ให้ขวัญและกำลังใจกับบุคลากรที่ทำสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะเป็นการที่ทำให้เกิดการ empower จนกระทั่งกลายเป็น ลักษณะที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนทำงานละจากเดิมที่เลยเคยทำงานต่างคนต่างทำมาเป็น ทีมนะคะมีการแชร์ลิงกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากความรู้ที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้ขององค์กรดีขึ้นแล้ว บรรยากาศการทำงานตรงนี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่ช่วยสนับสนุนให้คนอยากทำงานอยู่ในองค์กรมีความสุขกับการทำงานองค์กรเพราะฉะนั้นการสร้างความภาคภูมิใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากการสร้างให้เกิดเป็นวัฒนธรรมของการเรียนรู้เป็น learning organization เมื่อเกิดความรู้ขึ้นแล้วที่เป็นสินทรัพย์ความรู้ ต่อยอดให้ไปใช้ในการทำงาน ไปเรื่อยๆและสร้างความรู้ใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆองค์กรก็จะเกิดเป็นองค์กรที่มีการเรียนรู้หรือ organization learning นะคะอันนั้นก็จะทำให้ บรรลุเป้าหมายขององค์กรได้